เฉลยแบบฝึกหัด 1.1.2 ข้อที่ 4 ลำดับและอนุกรมม.6 โดยครูปุ๋ยพัชรินทร์ เภาตะคุ ช่อง PowerMath 411 โจทย์ข้อที่ 4 จงหาพจน์ที่ขาดหายไปของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ ข้อย่อยที่ 1 โจทย์กำหนดให้พจน์แรกเป็น 13 พจน์ที่ 2 เป็น 25 แล้วก็ให้เราหาพจน์ที่ 3 พจน์ที่ 4 แล้วก็พจน์ที่ 5 ค่ะสำหรับข้อแรกนี้ก็ง่ายๆนะคะ อย่างแรกที่เราทราบเนี่ยก็คือมีพจน์ a1 แล้วเราก็สามารถหาค่า d ได้จาก 2 พจน์นี้ โอเคค่ะ วิธีทำเริ่มต้นเลย เราก็จะได้ค่า d นะคะ เท่ากับ 25 ลบ 13 ค่ะ ซึ่งก็ได้เท่ากับ 12 พจน์แรกที่เราจะหาก็คือ a3 a3 หาได้จากนำ a2 บวกด้วยค่า d ก็ได้เท่ากับ 25 บวก 12 ก็รวมเป็น 37 ต่อไปพจน์ a4 ก็คือเอา a3 บวกค่า d ค่ะ ก็เป็น 37 บวก 12 ก็ได้เป็น 49 a5 ก็เท่ากับ a4 บวกค่า d ก็จะได้เป็น 49 บวก 12 ก็รวมได้ 61 โอเคค่ะ ทีนี้เราก็ตอบนะคะ สิ่งที่ให้หา 37 49 และ 61 ตามลำดับ โอเค เรียบร้อยค่ะ ข้อย่อยที่ 2 สิ่งที่ให้มาก็คือพจน์ที่ 1 นะคะ a1 แล้วก็พจน์ที่ 3 ค่ะ แล้วเราก็จะหาพจน์ที่เหลือคือ a2 a4 แล้วก็ a5 สิ่งที่เรายังไม่มีก็คือค่า d เราจะหาจากพจน์ที่ 3 นะคะ เริ่มต้น ขอเริ่มต้นจากสูตร an เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ 1d แล้วก็พจน์นี้นะคะ ก็ให้เป็นพจน์ a3 ค่ะ พจน์ a3 ก็เป็น 11 เนาะ a1 เป็น 18 นะคะ ตอนนี้ 3 ลบ 1 ก็เป็น 2 ค่ะ 2 คูณ d ทีนี้เราก็ย้ายข้างแก้สมการ 11 ลบ 8 นะคะ เท่ากับ 2d d ก็จะเท่ากับลบ 7 ส่วน 2 นะคะ ตรงนี้ลบกันติดลบ 7 เนาะ แล้วก็ย้าย 2 ไปหารนะคะ ก็ได้ค่า d ออกมาแล้ว โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะหาพจน์ a2 พจน์ a2 เนี่ยก็คือนำ a1 บวกค่า d a1 เป็น 18 นะคะ แล้วก็บวกด้วยลบ 7 ส่วน 2 เอาล่ะ ทีนี้เราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ ครูจะเอา 2 เข้าไปคูณ 2 คูณ 18 เนี่ยก็จะเป็น 36 แล้วก็บวกด้วยลบ 7 นะคะ แล้วก็ส่วน 2 เหมือนกัน 36 ลบออก 7 นะคะ ก็จะเป็น 29 นะคะ 29 ส่วน 2 ได้แล้ว ต่อไปหาพจน์ A4 พจน์ A4 นะคะ ก็คือพจน์ A3 บวกค่า d A3 คือ 11 แล้วก็บวกด้วยลบ 7 ส่วน 2 นำ 2 ไปคูณ 11 เป็น 22 นะคะ แล้วก็บวกลบ 7 22 ลบออก 7 ก็คือ 15 ค่ะ ได้ 15 ส่วน 2 ต่อไปพจน์ A5 ก็คือนำ A4 บวกค่า d 15 ส่วน 2 บวกด้วยลบ 7 ส่วน 2 ตรงนี้ก็คือ 15 ลบออก 7 ได้เลย 15 ลบออก 7 เนี่ย มันก็คือ 8 ส่วน 2 แล้วก็เท่ากับ 4 ทีนี้เราก็ตอบนะคะ เริ่มต้นจากพจน์ A2 ที่โจทย์ให้หา ก็คือ 29 ส่วน 2 ค่ะ ตามด้วย 15 ส่วน 2 4 ตามลำดับนะคะ ตามลำดับของเลขที่หายไปนะ ถ้าที่โจทย์เขาให้เราหานะคะ เราก็หาได้แล้ว เราก็ตอบเรียบร้อยค่ะ ข้อย่อยที่ 3 สิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ก็คือพจน์ A1 กับพจน์ A5 ค่ะ สิ่งที่เราไม่มีคือค่า d นะคะ เราจะหาค่า d จากพจน์ A5 ที่เขาให้มานะคะ พจน์ A5 ซึ่งมันคือ 33 นะคะ ตามสูตรเนี่ยขอทวนสูตรหน่อยเป็นแบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเท่ากับ a1 นักเรียนก็เขียนเป็น 13 นะคะ n ลบ 1d n ของเราคือ 5 5ลบ 1 ก็คือ 4 ก็เป็น 4d ต่อไป 33 ลบ 13 เท่ากับ 4d d เท่ากับเท่าไรเอ่ย 33 ลบออก 13 เหลือ 20 20 หาร 4 ก็เป็น 5 ค่ะ 4 5 20ได้ค่า d แล้วนะคะ โอเค พจน์ที่หายไปนะคะ เริ่มต้นคือพจน์ a2 ก็คือ a1 บวกค่า d เท่ากับ 13 บวก 5 เท่ากับ 18 พจน์ a3 นำ a2 ไปบวก d a2 เมื่อกี้คือ 18 บวก 5 จะได้ 23 พจน์ a4 ก็คือนำ a3 บวก d ก็เท่ากับ 23 บวก 5 เท่ากับ 28 พจน์สุดท้ายคือ a6 นะคะ ก็คือการนำ a5 บวกด้วย d a5 ก็คือ 33 บวก 5 ได้เท่ากับ 38 โอเค พจน์ที่หายไปหาได้หมดแล้ว เริ่มต้นจากพจน์ a2 ก็มี 18 23 28 และ 38 ตามลำดับ โอเค เรียบร้อยค่ะ โจทย์ข้อที่ 4 นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็คือพจน์ที่ 3 ก็แสดงว่า a 3เป็น 100 แล้วก็พจน์ a 6เป็น 142 ข้อนี้ไม่มี a 1แล้วก็ไม่มี d ข้อนี้จึงจะต้องสร้างสมการ 2 สมการขึ้นมานะคะ เอาละครูเริ่มต้นจากพจน์ a 3ซึ่งมีค่า 100ขอทวนสูตรนิดนึง an เท่ากับ a 1บวกด้วย n ลบ 1d โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะตำแหน่งนี้ก็จะเป็น a 1เนาะ นี่คือพจน์ที่ 3 ก็แสดงว่าบวกด้วย 2d นะคะ ตั้งเป็นสมการที่ 1 ต่อไปพจน์ a 6นะคะเป็น 142 ก็คือ a 1บวกด้วย 5d ตั้งเป็นสมการที่ 2 นำสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ลบกันนะก็จะได้ 42 ค่ะ a 1ลบ a 1หมดไป 5d ลบ 2d นะคะ ก็จะได้ 3d ค่า d หาได้จากเอา 3 ไปหาร 42 ได้ d เท่ากับ 14 จากนั้นก็หา a 1นะคะ โดยการแทนค่า d ในสมการที่ 1 ก็เป็น 100 เท่ากับ a 1บวกด้วย 2 คูณ 14 นะคะ มันก็คือ 28งั้น a 1ก็คือเอา 100 ลบ 28 ซึ่งก็จะได้เท่ากับ 72 นี่คือ a 1นะคะ ได้ 72 โอเค ทีนี้เราก็จะมาหาพจน์ที่หายไป เริ่มต้นจากพจน์ a 1อ๋อ a 1ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็น a 2 a 2ก็คือนำ a 1บวกค่า d ก็เป็น 72 บวกด้วย 14 ก็จะเป็น 86 ต่อไปพจน์ a 4ก็คือนำ a 3บวก d a 3คือ 100 บวกด้วย 14 เท่ากับ 114 พจน์ a 5ก็คือ a 4บวก d ก็เท่ากับ 114 บวก 14 ได้ 128 พจน์ a 7ก็คือนำ a 6บวก d เท่ากับ 142 บวก 14 ได้ 156 โอเคนะคะ ครบเรียบร้อยตอบ นำค่าที่หายไปมาตอบนะคะ เริ่มต้นจาก a 1โอเคลด a 2 a 4 a 5แล้วก็ a 7โอเค <laughs> ตามลำดับ ขีดเส้นใต้ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แบบฝึกหัดข้อนี้นะคะ คือให้หาพจน์ที่หายไป การที่จะหาพจน์ที่หายไปได้นะคะ สิ่งสำคัญเลย ต้องรู้ a 1แล้วก็รู้ค่า d นะคะ ก็ศึกษาให้เข้าใจนะคะ ต้องทำแบบฝึกหัดด้วยความเข้าใจ จึงจะทำข้อสอบได้ แล้วก็จะได้คะแนน แล้วก็ได้เกรดดีๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้คุณครูได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปอีกนะคะ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ